จามาจ้าจามาจ้า
ดื้อเหรอ ดื้อหรือว่าไม่ดื้อ ข้าวหอมกี่ขวบแล้วบอกเขาไป กี่ขวบแล้วบอกเขาไป
อืมอืมอากุตินี่แหละอันนี้นะเออ
ไหนยิ้มสิดูฟันว่ามีกี่ซี่
อืม
อุ้ยทำไมน่าเกลียดจัง อุ้ยทำไมข้าวหอมหน้าตาน่ารักจังอะ
อืม
ตาก็สวย ขนตาก็ยาว จมูกก็โด่ง ปากนะเขาดูปากหน่อย ปากก็สวย ปากบางกระจับ อะไรอีก อุ้ยนี่แก้ม เลือดฝาด เด็กเลือดฝาดหน้าละเลือ ไหนนมนม โชว์นมเลยโอ้
อืม
นมก็ใหญ่ มาดู เฮ้ย มาดู เฮ้ย
อืม
ผมก็สวยตรงไม่ต้องหนีบ ใช่ไหม หูล่ะ หู หูไม่กลาง ในหัวล่ะ หน้าผาก หน้าผากก็สวย เนินสวย เป็นเพราะว่าน้าเลี้ยงมาอย่างดีแล้วเนี่ย หัวก็โหนกเนี่ย ไม่ได้ให้นอนอย่างเดียว พลิกซ้ายพลิกขวา พลิกหน้าพลิกหลัง ข้าวหอม ถ้าโตขึ้นจะเลี้ยงน้าไหม หลักฐานพูด ให้เงินน้าเงินเดือนเท่าไหร่ พูด
เงินเดือนละพัน
หา มันน้อยไป
วันละพัน
โอ้โห วันละพัน เดือนหนึ่งก็สามสิบวัน เดือนละสามหมื่นหนึ่งพัน เหรอ ให้เดือนละสามหมื่นเลยเหรอ
หมายบอกว่าหนึ่งวันละหนึ่งพัน
ไหนพูดบอก ก็วันละหนึ่งพัน ก็เดือนหนึ่งมีสามสิบเอ็ดวัน ก็เดือนละสามหมื่นหนึ่งพัน ข้าวหอม ได้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย ถึงให้น้าเยอะจัง
วันละพันไม่ใช่เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งต่อ
เอ้า
หมื่น
วันละพัน ก็เดือนวันเดือนหนึ่งมีสามสิบวันไง นี่นะคะ เป็นพยานว่าข้าวหอมมาจะให้เงินนะเดือนละพัน ถ้าโตขึ้นทำงานได้ ใช่ไหม ซื้อบ้านให้ไหม ซื้อบ้านให้หลังหนึ่งพูด
ซื้อบ้านให้หลังหนึ่ง
เร็ว อะไรอีก ซื้อรถให้ไหม
ไม่บอก
อ่า ซื้อรถให้ไหม อ่ะพูด
ไม่บอกไม่รู้
เซอร์ไพรส์เหรอ เป็นพยานเลยนะ
อู้ลบทิ้งเลยลบทิ้งเลยลบทิ้งเลยอืม
เป็นพยาน ทำไมหน้าข้าวหอมสวยกว่าหน้านะ
อีปอโอเค